ผ่อนวันละ 251 บาท สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมครับก๊อฟสมชายคาร์เซ็นเตอร์อรัญนะฮะของเรามีทั้งหมดด้วยกัน 2 สาขานะครับสำนักงานใหญ่อยู่ที่อำเภออรัญประเทศจังหวัดสระแก้ว สาขาที่ 2 นะครับอยู่ที่บ้านเก่าซอย 12 อำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีนะครับวันนี้ผมมาพร้อมกับ isuzu D-Max V-Cross Z 3.0 คันนี้เป็น 4x4 นะครับ เป็น 4 wheel นะครับ เครื่องยนต์ขนาด 3.0 ครับเดี๋ยวจะพามาชมนะครับ ไฟหน้านะครับ เป็นโปรเจคเตอร์กระจังหน้าแบบโครเมียม มีไฟตัดหมอกด้วยนะครับสำหรับเจ้า isuzu D-Max คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับพวงมาลัย power นะครับ ก็มี central lock ด้วยนะครับ วิทยุ FM นะครับ CD มาพร้อมกับบลูทูธ มีแอร์แบ็กคู่หน้านะครับ ระบบเบรก ABS กระจกไฟฟ้านะครับ มีล้อแม็กอัลลอยมาให้ด้วยครับ ขนาด 18 นิ้ว ต้องเรียกว่าใหญ่โตกันเลยทีเดียว คันนี้มาพร้อมกับบันไดข้างด้วย เป็นสีบรอนซ์เงินสวยมากๆ ด้านท้ายมาพร้อมกับกันชนแบบโครเมียม ไฟท้ายมีที่ครอบแบบโครเมียมมาให้ด้วยนะครับ ด้านหลังก็มีแม็กไลเนอร์มาให้ด้วย ด้านหลังก็จะเปิด cab ได้ อย่างนี้นะครับ ข้างหลังจะเป็นเบาะหนังสวยงามมากๆนะครับ ข้างในเป็นสีดำหมดเลย ด้านบนหลังคาจะเป็นสีเบลดนะครับแล้วผมพามาชมห้องเครื่องกันเลยดีกว่านะครับสำหรับเจ้า isuzu D-Max คันนี้เป็นเครื่องยนต์ขนาด 3.0 ทุกสภาวะบนท้องถนนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขึ้นเขาเดินทางไกลปลอดภัยแน่นอน คันนี้ถึงจะเป็นเครื่อง 3.0 สำหรับ isuzu D-Max นี้เขาขึ้นชื่อเรื่องประหยัดน้ำมันอยู่แล้ว อันนี้หายห่วง เจ้า isuzu D-Max V-Cross 3.0 Z 4x4 คันนี้ ราคาเพียง 549,000 บาท ผ่อนวันละ 251 บาทเท่านั้นเองนะครับ สนใจ isuzu D-Max V-Cross 3.0 Z 4x4 คันนี้ โทรที่เบอร์ 097-423-6556 เราพร้อมให้บริการสำหรับทุกท่าน วันนี้ต้องขอขอบคุณมาก ๆ ครับ ดูแลสุขภาพปลอดภัยจากโควิด และเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ